สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ชญาภาแย้มเปิดตัวประยุทธ์ไม่ปัง ชี้อย่าประเมินความอดทนประชาชนต่ำไปเหน็บอยู่มา 8 ปียังไม่สำนึกประชาชนระอาเต็มที่แล้ว เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2566 นางสาวชญาภาสินธุไพร รองโฆษกพรรคเพื่อไทย และผู้ซึ่งประสงค์สมัครรับเลือกตั้งสส101พรรคเพื่อไทย กล่าวกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเปิดตัวสมัครเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติ อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาว่า ไม่ปัง พรรคใหม่ของพลเอกประยุทธ์มีนักการเมืองหลายคนที่เคยเป็นกปปส.เป่านกหวีดเรียกร้องการรัฐประหาร วันนี้ผู้เคยเรียกร้องการรัฐประหารกับหัวหน้าคณะรัฐประหารมาทำงานร่วมกันอีก การเปิดตัวของพลเอกประยุทธ์พรรคเพื่อไทยไม่หวั่นไหว ส่วนตัวไม่ให้ราคาขอให้มาสู้กันในสนามเลือกตั้ง ให้พี่น้องประชาชนตัดสิน ทั้งนี้ตนมีข้อสังเกตดังนี้ 1. พลเอกประยุทธ์กระทำผิดมารยาททางการเมืองอย่างร้ายแรง เพราะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ แต่ไปประกาศตัวอย่างเอิกเกริก สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ถือเป็นเรื่องแปลกประหลาดทางการเมืองไม่มีใครทำเหมือนพลเอกประยุทธ์มาก่อนแต่จะคาดหวังจากคนที่เคยยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญเป็นการกระทำที่เป็นกบฏก็คงเป็นความคาดหมายที่สูงเกินไป พลเอกประยุทธ์ที่เป็นแคนดิเดตนายกพรรคพลังประชารัฐ มีความสำนึกต่อพี่น้องประชาชนที่เลือกพลังประชารัฐหรือไม่ว่าจะรู้สึกอย่างไรนโยบายที่พลังประชารัฐหาเสียงไว้แต่ทำไม่สำเร็จจะรับผิดชอบอย่างไร 2. พลเอกประยุทธ์มีพฤติกรรมย้อนแย้งจนหยดสุดท้าย เคยบอกว่าตนเองไม่ใช่นักการเมืองแต่คนไทยรู้แล้วว่าเป็นนักการเมืองเต็มตัวเมื่อวานประกาศว่าไม่ต้องการอำนาจแต่กลับมีพฤติกรรมเสพติดอำนาจอยู่มา8ปียังกระเสือกกระสนจะอยู่ต่ออีก2ปีอ้างว่าเคารพกระบวนการประชาธิปไตย แต่จุดเริ่มต้นเข้าสู่อำนาจคือในฐานะหัวหน้าคณะรัฐประหารที่ยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน บอกความสงบจบที่ลุงตู่ตอนนี้เป็นอย่างไร 3. พลเอกประยุทธ์ประเมินตนเองสูงแต่ประมาทความอดทนของประชาชนต่ำเกินไปไม่ประเมินความเสียหายที่ตัวเองได้ก่อขึ้นตลอด8ปีเช่น ล้มเหลวในการปราบปรามทุจริตล้มเหลวในการจัดการทุนจีนสีเทา ปากบอกว่าตนเองสุจริตแต่คนแวดล้อมมีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางทุจริตใช่หรือไม่ ล่าสุดแต่งตั้งนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์เป็นที่ปรึกษาของนายก ทั้งที่มีกรณีคลิปเสียงนายแรมโบ้ขอยืมเงินจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเพื่อนำไปจับกลุ่มลอตเตอรี่รายหนึ่งที่ยังไม่กระจ่างในข้อเท็จจริง จนต้องลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี ทั้งยังตั้งให้คนในพรรครวมไทยสร้างชาติหลายคนมาเป็นที่ปรึกษาตัวเอง ถือเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ และมีผลประโยชน์ทับซ้อนทางการเมืองใช่หรือไม่ แม้กระทั่งเรื่องหลานชายของพลเอกประยุทธ์ที่ถูกนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เปิดโปงว่ามีความเกี่ยวพันกับนายตู้ห่าวก็ยังไม่ชัดเจน 4. พลเอกประยุทธ์อยู่มา 8 ปีทุจริตเฟื่องฟู ยาเสพติดระบาดเกลื่อนเมืองอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน คนไทยตกทุกข์ได้ยากเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ หนี้ครัวเรือนท่วมก่อนหนี้ประเทศสูงสุดในประวัติศาสตร์ คนยากจนพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ เกิดการเมืองแจกกล้วยย้อนยุคไปก่อนปี 2540 อย่างนี้หรือที่พลเอกประยุทธ์ยังอยากจะไปต่อ ความฝันของพลเอกประยุทธ์อยากเป็นนายกต่ออีก2 ปี แต่สวนทางความฝันของคนจำนวนมากที่ไม่อยากเห็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกต่อไป ดูจากผลโพลของนิด้าล่าสุดที่พลเอกประยุทธ์ได้คะแนนความนิยมแค่ 14% แต่แคนดิเดตเพื่อไทยอยู่ที่ 34% ดีที่พลเอกประยุทธ์จะเข้าสู่สนามเลือกตั้งประชาชนรอวันพิพากษาอนาคตทางการเมือง อย่าถอดใจยุบสภาหนีการอภิปรายมาตรา 152 ไปเสียก่อน พรรคเพื่อไทยพร้อมเปลือยตัวตนของพลเอกประยุทธ์ก่อนเข้าสู่สนามเลือกตั้งนางสาวชญาภากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ